สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ East Water News รายการที่จะสรุปและวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัด มหาชน หรือ East Water ไปพบกับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยครับ East Water เผยกำไรสุทธิ เก้า เดือนแรก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ สี่จุดศูนย์สอง ล้านบาท รายได้รวม สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดห้าสาม ล้านบาท เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวจากปัจจัยสนับสนุนจากตลาดหุ้นโลกปรับตัวขึ้น กำไรบริษัทจดทะเบียนมีแนวโน้มเติบโต และคาดการณ์ จี ดี พี โลกที่ดีขึ้น ปริมาณน้ำพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่ในเกณฑ์ปกติ บริษัทจัดตั้งบริษัทร่วมชื่อ บริษัท East Water Stecon Utility จำกัด ร่วมกับบริษัท Stecon Power จำกัด ช่วงแรกจะเป็นสรุปภาพรวมผลการดำเนินงาน เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยบริษัทมีรายได้จากการขายและบริการรวม สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดห้าสาม ล้านบาท ลดลง สี่ร้อยห้าสิบสามจุดห้าแปด ล้านบาท หรือร้อยละ สิบสี่จุดสามสาม จากช่วงเดียวกันของปีก่อน สาเหตุหลักมาจากปริมาณการจำหน่ายน้ำดิบที่ลดลงตามระดับน้ำในพื้นที่ที่สูงขึ้นจากปริมาณฝนที่มากกว่าปีก่อนครับ โดยต้นทุนขายและบริการอยู่ที่ สองพันยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ล้านบาท ลดลง ห้าร้อยสามจุดหนึ่งแปด ล้านบาท เนื่องจากไม่มีต้นทุนซื้อน้ำดิบชั่วคราว หลังโครงการก่อสร้างระบบท่อทดแทนแล้วเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบกับการดำเนินมาตรการควบคุมต้นทุน และประสิทธิภาพการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องครับ สุดท้ายนะครับ บริษัทมีกำไรสุทธิ สี่จุดศูนย์สอง ล้านบาท ลดลง สามสิบจุดเจ็ดสอง ล้านบาท โดยผลกระทบดังกล่าวเป็นไปตามแผนการลงทุนที่มุ่งยกระดับศักยภาพการให้บริการ และเสริมความสามารถในการแข่งขันของบริษัทในระยะยาว มาถึงเรื่องภาวะเศรษฐกิจโลกในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีแนวโน้มฟื้นตัวจากปัจจัยสนับสนุนจากตลาดหุ้นโลกปรับตัวขึ้น กำไรบริษัทจดทะเบียนมีแนวโน้มเติบโต และคาดการณ์ จี ดี พี โลกที่ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนจากนโยบายการค้า ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือการแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจครับ จากสภาวะเศรษฐกิจโลกดังกล่าวนะครับ ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยโดยรวมในช่วงไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดการชะลอตัว โดยได้รับผลกระทบจากภาคอุตสาหกรรมการผลิต และการส่งออกที่ชะลอตัวจากอุปสงค์ที่ลดลง อย่างไรก็ดีครับ จากแรงขับเคลื่อนหลักมีแนวโน้มจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานภาครัฐ และโครงการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี โดยเฉพาะ Data Center ซึ่งมีผลต่อความต้องการน้ำในพื้นที่ อี อี ซี สำหรับปริมาณน้ำจำหน่ายในภาพรวม บริษัทยังคงมีส่วนแบ่งตลาดของกลุ่มน้ำดิบอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และจากการคาดการณ์แนวโน้มธุรกิจในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เศรษฐกิจไทยยังคงชะลอตัวครับ โดยได้รับผลกระทบจากภาคอุตสาหกรรมที่ยังคงอ่อนแอ การส่งออกที่ลดลง การบริโภคภาคเอกชนที่ทรงตัว รวมถึงการลงทุนภาคเอกชน ก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวอย่างจำกัดครับ ในส่วนของสถานการณ์น้ำ ณ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พบว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำพื้นที่ชลบุรี รวม สอง อ่างเก็บน้ำ คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนพื้นที่ระยองรวม สาม อ่างเก็บน้ำ คิดเป็น หนึ่งร้อยสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอ่างเก็บน้ำประแส คิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถือว่าปริมาณน้ำทั้งสองพื้นที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำณช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พบว่าปัจจุบันปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำพื้นที่ชลบุรีสูงกว่า สี่สิบห้าจุดสองแปด และ สิบหกจุดศูนย์ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น ห้าสิบสี่ และ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามลำดับ พื้นที่ระยองสูงกว่า ห้าสิบจุดสามเจ็ด และ สิบสามจุดสี่หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามลำดับนะครับ มาถึงเรื่องรายได้จากธุรกิจน้ำดิบนะครับ บริษัทมีรายได้จากการขายน้ำดิบสำหรับ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามหก ล้านบาท ลดลง สี่ร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งห้า ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยสาเหตุมาจากปริมาณน้ำดิบจำหน่ายลดลงรวม สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นผลกระทบภาวะเศรษฐกิจโลก และปัจจัยอื่นๆ ทำให้ลูกค้าน้ำดิบภาคอุตสาหกรรมใช้น้ำลดลงครับ และปัจจุบัน ราคาจำหน่ายน้ำดิบเฉลี่ยเท่ากับ สิบจุดห้าหก บาทต่อลูกบาศก์เมตร ลดลง ศูนย์จุดสามเจ็ด บาทต่อลูกบาศก์เมตร เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนกำไรขั้นต้นของธุรกิจน้ำดิบครับ เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองเจ็ด ล้านบาท ลดลง ยี่สิบแปดจุดห้าแปด ล้านบาท เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสาเหตุหลักเกิดจากรายได้การจำหน่ายน้ำดิบที่ลดลง สี่ร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งห้า ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ต้นทุนขายปรับลดลง สี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ล้านบาท หลังโครงการก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำดิบทดแทนแล้วเสร็จ ส่งผลให้บริษัทสามารถจ่ายน้ำให้ลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง และไม่ต้องพึ่งพาการซื้อน้ำดิบจากผู้ประกอบการเอกชนเหมือนปีก่อนครับ ทำให้บริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นจากธุรกิจน้ำดิบเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเก้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดียวกันของปีก่อน สะท้อนประสิทธิภาพการบริหารจัดการต้นทุนที่ดีขึ้น และความสามารถในการสร้างผลกำไรจากโครงสร้างต้นทุนที่มีความเสถียรมากขึ้น หลังโครงการท่อส่งน้ำแล้วเสร็จครับ ในส่วนของรายได้จากการขายน้ำประปาสำหรับ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองหก ล้านบาท ลดลง สองจุดเจ็ดสอง ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นไปตามปริมาณน้ำประปาจำหน่ายที่ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ต่อมานะครับ รายได้จากการขายน้ำอุตสาหกรรมสำหรับ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองร้อยจุดเจ็ดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบเจ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาทครับ เนื่องจากปริมาณน้ำอุตสาหกรรมจำหน่ายทยอยเพิ่มขึ้น ตามการรับน้ำของลูกค้าทั้งรายเดิมและรายใหม่ครับ ในส่วนของการจ่ายเงินปันผลนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีของบริษัท มีมติอนุมัติการจ่ายเงินปันผลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่ผู้ถือหุ้นของบริษัท ในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์สอง บาท รวมเป็นเงินปันผลทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสามจุดสองแปด ล้านบาท โดยได้จ่ายเป็นเงินปันผลระหว่างกาล ในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท เป็นจำนวนเงิน สิบหกจุดหกสี่ ล้านบาท ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้จ่ายเงินปันผลที่เหลือในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท เป็นจำนวน สิบหกจุดหกสี่ ล้านบาท ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทริส เรตติ้ง ได้ประกาศลดอันดับเครดิตองค์กร และหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีหลักประกันของบริษัทมาอยู่ที่ระดับ A ลบ จากระดับ A ด้วยแนวโน้มอันดับเครดิต Stable หรือคงที่ครับ โดยการปรับลดอันดับเครดิต สะท้อนถึงการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น จากผู้ให้บริการจัดหาน้ำดิบหลายราย อย่างไรก็ตาม อันดับเครดิตนี้ยังคงสะท้อนถึงสถานะที่แข็งแกร่งของบริษัท ในฐานะผู้จัดหาน้ำดิบรายใหญ่ ซึ่งมีโครงข่ายท่อส่งน้ำดิบที่ครอบคลุมในพื้นที่โครงการ ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี รวมถึงการให้บริการที่เชื่อถือได้ และประวัติการดำเนินงานที่ยาวนานครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทได้จัดตั้งบริษัทร่วม ชื่อ บริษัท East Water Stecon Utility จำกัด ร่วมกับบริษัท Stecon Power จำกัด การจัดตั้งบริษัทร่วมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับการขยายธุรกิจ ด้านการให้บริการสาธารณูปโภคด้านน้ำ และระบบน้ำครบวงจรแก่ศูนย์ข้อมูล หรือ Data Center ในพื้นที่เขตพัฒนาภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี อันเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มเติบโตสูง และสอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัท ในการขยายฐานลูกค้าในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำ พร้อมเพิ่มโอกาสสร้างรายได้ในระยะยาวให้แก่บริษัท และในช่วงสุดท้ายนะครับ สรุปผลการดำเนินงานในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทมีกำไรก่อนดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่าย หรือ อี บิทดา จำนวน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดแปดเจ็ด ล้านบาท หรือร้อยละ สิบหกจุดหกเก้า จากช่วงเดียวกันของปีก่อน แม้ว่ารายได้จากการขายและบริการจะปรับลงเล็กน้อย สะท้อนถึงประสิทธิภาพด้านการควบคุมต้นทุน และการบริหารจัดการการดำเนินงานที่เข้มแข็ง การเติบโตของ อี บิทดา มาจากการลดลงของต้นทุน จัดหาน้ำดิบอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทจำเป็นต้องซื้อน้ำดิบชั่วคราวจากผู้ประกอบการเอกชน เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าในช่วงเปลี่ยนผ่าน ระหว่างการส่งมอบระบบท่อเดิม คืนแก่กรมธนารักษ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการเร่งก่อสร้างระบบท่อทดแทน ซึ่งแล้วเสร็จในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทไม่มีต้นทุนดังกล่าวอีกต่อไป และส่งผลให้ อี บิทดา Margin ดีขึ้นจากปีก่อนหน้าครับ ในส่วนของฐานลูกค้าหลัก บริษัทสามารถรักษาได้อย่างมั่นคงครับ แม้ว่ารายได้จากการขายและบริการจะลดลงร้อยละ สิบสี่จุดสามสาม จากช่วงเดียวกันของปีก่อน อย่างไรก็ดี ต้นทุนขายและบริการปรับลดลงร้อยละ สิบเก้าจุดแปดเก้า ส่งผลให้บริษัทสามารถรักษาระดับผลประกอบการไว้อย่างมีเสถียรภาพ สะท้อนถึงความสามารถในการบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่ามกลางสภาวะตลาดที่ท้าทายครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น หรือ อาร์ โอ อี นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ หรือ อาร์ โอ เอ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งบริษัทมีอัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น หรือ อาร์ โอ อี และอัตราตอบแทนต่อสินทรัพย์ หรือ อาร์ โอ เอ เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ซึ่งสาเหตุหลักมาจากผลกำไรจากการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้น และสินทรัพย์ และส่วนของเจ้าของที่ลดลงสำหรับงวดไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทั้งหมดนี้คือ สรุปภาพรวมผลการดำเนินงาน เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการ East Water News สวัสดีครับ